รับเป็นคดีพิเศษที่ DSI จะรับเป็นคดีพิเศษก็ตอนนี้ก็คือไปในทางที่ดี
ผมมั่นใจว่าน่าจะรับ สำหรับผมน่าจะรับ แล้วยิ่งตอนนี้คุณแม่เขาพูดออกมาแล้วต่อให้พูดจริงหรือพูดเล่นผมไม่รู้ แต่การที่พูดแบบนี้คือ เรื่องของ message เข้าสู่โซเชียลเน็ตเวิร์กไปแล้วถ้าคุณแม่พูดเท็จก็แสดงว่านำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบเพราะฉะนั้นเมื่อคุณแม่พูดแบบนี้ผมว่า DSI ต้องยอมฟังอย่าไปฟังทนายอย่าไปฟังคนบนเรือเยอะนะครับฟังสังคมแล้วก็ข้อโต้แย้งแล้วก็ข้อพิรุธน่าจะเป็นสิ่งสำคัญครับ
พี่ว่าค่ะ
เดี๋ยววันนี้วัดดวงกันฮะ
พี่ว่าค่ะอย่างล่าสุดก็คือทางฝั่งนู้นอะนะคะเขาได้ให้มีการทนายเตรียมยื่นฟ้องคน
ทนายเขาทนายแซน
ฮะ
ที่ทำเหตุการณ์จำลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเลยครับทนายตุ๋ยเหรอ
เหมือนให้พิจารณา
โอเค
เหมือนให้พิจารณา
ผมว่าถ้าเขาคิดว่าเขาฟ้องได้ก็ฟ้องไปเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า ศาลได้ยกฟ้อง ทนายอัจฉริยะที่ตำรวจฟ้องมันน่ากลัวกว่านะครับตำรวจตั้งกี่นายประมาณ10นาย ฟ้องว่า ไปวิพากษ์นะฮะแล้วนี่ที่เราทำอยู่เนี่ย ยังไงก็แล้วแต่ผมมั่นใจฟ้องเลยการวิพากษ์อยู่บนพื้นฐานของความสุจริตชนและเป็นเรื่องที่พัวพันและเป็นเรื่องที่มีประจักษ์หลักฐานได้ว่ามันสับสนมันยุ่งเหยิงมันวุ่นวายนะครับในการให้เหตุและผลเพราะฉะนั้นอย่างล่าสุดคนบนเรืออย่างเงี้ยอย่างคุณปอบอกว่าต้องแตะเรือไว้10วิ ผมจะถามนิดนึงว่าคุณทนายคุณปรึกษากันดีแล้วเหรอที่พูดแต่ละครั้งไม่เหมือนกัน ระวังจะเจอข้อกล่าวหากลับไปว่านำข้อความเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ คุณรู้ไหมว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเกาะเรือ10วิในความเร็ว8น็อต นะฮะเรือจะวิ่งไป โอ้โหประมาณ40เมตรนะคุณเอาไปคูณหาร ทนายแกจะรู้ไหมว่า1น็อตเท่ากับกี่กิโลเมตร1น็อตเท่ากับ 1.8 กิโลเมตร 1.8 กิโลเมตร60วินาทีคูณ60นาทีคูณ60วินาที360 360ลองไปหาร 1,800 มันได้เท่าไหร่โอ้มันหลายเมตรซึ่ง แตงโมคงไม่ใช่นักสกีเจ็ตสกี ไปนานแสนนานอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องเปิดคดีนี้ใหม่เพราะสิ่งที่พูดมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าตอนแรกบอกไม่เห็นแล้วก็มีบางคนบอก3วิ แล้วบางคนบอกว่ายืนขึ้นมาแล้วก็ตกเลย อ่ะ นี่ไง DSI ควรรับครับ
ก็คือพี่วัดไม่ได้กังวลเลยว่าจะ
ไม่เป็นกังวลยินดีฮะยินดียินดี
ไม่หวั่นเลยใช่ไหมคะที่เขาจะยื่นให้ศาลพิจารณาว่าแบบเราละเมิดศาล
ยินดี อย่าลืมนะว่า ผมบอกแล้วไง ศาลนี้ ที่ทำอยู่ก็ทำไป ใช่ไหมฮะ DSI มีขอบเขตเป็นคดีพิเศษ เราไม่ได้ไปร้องว่าให้ศาลนั้นหยุด หรือฉันจะเอาของเอกสารเข้าไปยื่นให้ศาลนั้นเพิ่ม เพราะว่าเมื่อการเดินเรื่องของศาลไปแล้วเนี่ยเอกสารแผ่นไหนก็เอาไปเพิ่มไม่ได้ เราไม่ได้สนใจให้ท่านทำงานไปเลยตามปกติที่ท่านเห็นสมควร อันนี้เป็นคดีพิเศษ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกันคนละหน่วยงานกันทำไมถึงจะมี DSI ก็นี่แหละครับเหตุผลของประเทศหลายๆประเทศที่ทั่วโลกใบนี้ต้องมีองค์กรพิเศษทำขึ้นมาเพื่อความยุติธรรมเพิ่มเติมนะครับไม่ให้มีการผูกขาดหรือมีการผูกมัดเรื่องนะครับโดยการได้สิทธิ์เพียงคนเดียว อันนี้คือระบบถ่วงอำนาจป้องกันการคอร์รัปชันหรือการกระทำการใดๆที่ไม่ยุติธรรมครับ
คือการเคลื่อนไหวของทีมจำลองเหตุการณ์แตงโมตกเรือ หลายๆคนก็ชื่นชมแล้วก็สนับสนุนเชียร์แต่มันก็มีบางกระแสที่มองเป็นลบมองว่าเราไปหาแสงบ้างมองว่าเราแบบอะไรอย่างนี้บ้างพี่ณวัฒน์
โอ้ยมันเป็นเรื่องปกติครับมันเป็นเรื่องปกติปล่อยเขาไปเลยครับเป็นเรื่องปกติฮะ นะฮะเรามีแสง
อ่า
ในตัวของเราอยู่แล้วเราแสงเราไปช่วยขยี้ต่อ
ค่ะ
นะฮะเพื่อให้สังคมไม่เงียบก็ดีแล้วนี่ฮะ จะเอาใครไปขยี้ล่ะครับ
พี่ณวัฒน์ไม่เสียกำลังใจใช่ไหมพี่ณวัฒน์ไม่
จะไปเอาสมศักดิ์สมชายไปขยี้แล้วเขาจะมองไหมล่ะเขาก็ไม่มองก็ต้องณวัฒน์นะถูกแล้วกับมิสแกรนด์
อืม ค่ะ
คู่ชกจะได้สมศักดิ์ศรี
อ่า
เวลาคุยอะไรจะได้ดัง
อืม
นะคำว่าดังหมายความว่าเสียงดังๆทำให้คนได้รู้ตระหนักรู้ตระหนักคิด ไม่เช่นนั้น เราจะทำยังไงกับเรื่องต่างๆในโลกใบนี้มันต้องใช้สังคมล้อม มันถึงจะเอารอดฮะหลายเรื่องที่ผ่านมา
ไม่เสียกำลังใจใช่ไหมพี่ณวัฒน์พอมีคนคอมเมนต์วิจารณ์เรา
อ๋อไม่สบายมาก โอ้ยตามสบายฮะยินดีครับไม่ได้เดือดร้อนอะไร
อืม
นะฮะอยากฟ้องฟ้องเลย
อืม
นะครับไม่ได้ท้าทายนะแต่บ้านนี้เมืองนี้ผมว่า มันก็มี สุดท้ายมันก็มี เขาเรียกว่ามี จุดยึดเหนี่ยว
ค่ะ
หรือจุดไคลแม็กซ์ของมันที่ยังไงก็แล้วแต่ต่อให้คุณเกเรมาทุกจุดมันต้องมีบางจุดที่เกเรไม่ได้
อืม
พี่ณวัฒน์คาดหวังว่าคดีนี้มันจะไปจบอย่างไร
จบเป็นรับเป็นคดีพิเศษแล้วเจอฆาตกร นะฮะเจอว่าใครเป็นคนฆ่า
เห็นน้องแซนไปร้องว่าจะละเมิดอำนาจศาล
เอาก็บอกแล้วไงนี่ฮะพูดต่อไปจบแล้วเขาจะให้ทนายไปฟ้อง ก็แล้วแต่ คุณแซนตามสบายคุณแซนไม่ได้ไปร้องเองส่วนมากทนาย ตามสบายฮะเพราะว่าถ้าเขาคิดว่าถูกอะเขาทำได้เลยทุกอย่าง
ค่ะ
นะฮะเพราะก็ถ้าเขาไปร้องก็ให้ศาลเป็นคนพิจารณา
อืม
นะฮะแล้วถ้าเขาทำดีไม่ดีถูกใจคนไม่คนก็ให้คนที่อยู่ทั้งหมดในประเทศเป็นคนพิจารณาในพฤติกรรมของแต่ละคน
แล้วอย่างที่คุณแซนมีการพูดถึงพี่ณวัฒน์เหรอคะ
อะไรนะ
ที่คุณแซนเขามีการพูดถึงพี่ณวัฒน์นะคะ
อ๋อพูดว่าให้ไปดู call center
ไปสร้าง awareness ให้องค์กร
คือผมรู้ว่าเขาจะหมายเขาอยากจะพูดเพราะเหตุผลอะไร นะฮะผมได้ทำหมดแล้วเรื่อง call center จับบัญชีม้าแล้วจับเจ้าของบัญชีแล้วยึดเงินแล้ว70กว่าล้านนะฮะแล้วก็ ไปประชุมที่สภาเรียบร้อยคณะกรรมาธิการตำรวจแห่งชาติ แล้วก็ประชุมทนายเรียบร้อยเตรียมฟ้องธนาคารเรียบร้อย หมดแล้วทีนี้เวลามันเหลือผมก็เลยชอบยุ่งกับเรื่องของสังคมนะครับเพราะมันว่างนะครับแล้วที่แกบอกว่า ให้เอาเวลามาอบรมเจ้าหน้าที่หรือนางงามที่เกี่ยวข้องกับ call center จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อผมอบรมอยู่แต่มันป้องกันยากแต่ผมไม่ได้อบรมเฉพาะเรื่อง call center นะ ผมจะอบรมเรื่องการห่างไกลยาเสพติดด้วย เรา นางงามผมทุกคนต้องไม่ติดยาเสพติดนะและยาเสพติดเป็นสำคัญนะคุณแซนเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณให้มาแบบนี้ผมน้อมรับว่ายินดีมากๆแต่ผมจะบอกว่าผมเอาหมดไม่ว่าจะเป็น call center นะฮะไม่ว่าจะยาเสพติดนะผมเน้นมา2เรื่องยาเสพติดเดี๋ยวผมเน้นมาทุกเรื่องทุกปี นะฮะปีนี้มี call center ด้วยตามที่คุณแซนแนะนำผมก็จะรีบปฏิบัติตามแต่ยังไม่ลืมคอนเซปต์ยาเสพติด นะฮะไม่ลืมนะฮะเราต้องเน้นนะฮะเราต้องเน้นกันเนาะเน้นกันนิดนึงเน้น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 นะครับเน้นเรื่องยาเสพติดนะทุกคนนะ
วันนี้มาเจอกันที่ DS
พี่ณวัฒน์กลัวทางคุณแซนเขาฟ้องกลับไหมคะ
จะฟ้องกลับไปไหนอะฮะ เรายังไม่ได้ฟ้องอะไรกันเลยนะ
แบบ
ผมเป็นแค่คนข้างนอกคนหนึ่งนะฮะยังไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยแค่อยากจะบอกว่าจุดหมายปลายทางผมคือไม่ได้เกี่ยวกับคุณแซนไม่ได้เกี่ยวกับปอนะฮะไม่ได้เกี่ยวกับใครหรอกผมเกี่ยวกับระบบของคนที่ใช้กฎหมายคนมียศคนมีสีคนมีเงินและจุดหมายปลายทางคือ DSI ให้ยอมรับถ้า DSI รับปุ๊บ ก็จบละ ถ้า DSI รับก็จบที่เหลือมันก็ถูกสังคม เฝ้าติดตาม นะฮะเราก็อาจจะมองอยู่ห่างๆครับ แค่นี้เองครับ
มีอะไรอยากฝากถึงคุณแซนอีกไหมคะ
เอาก็ฝากไปแล้วไงว่านอกจากว่า จะไปดูแลเรื่อง call center กับลูกน้องทุกคนกับนางงามแล้วจะไป ย้ำเรื่องของการ เรื่องของยาเสพติดว่าน้องๆอย่าไป ผ่านไปที่นู้นที่นั่นไปทงไปเที่ยวแล้วไปแบบ ระวังเรื่องยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ย นะฮะอย่าไปบ้านใครที่มียาเสพติดต้องระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ยต้องระวัง เดี๋ยวนี้ยาเสพติดมันมีทุกที่นะต้องระมัดระวังครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับบอสขอบคุณครับ
ยิ้มเลยนะคะเต็ม
ชัดเจนฮะ